เขาพักครึ่งชั่วโมงไม่ใช่หรอ
เออ
ตอนไหนก็นั่งรอนะ มอง
อีกสามนาที
ไม่เนี่ยเรา อยู่ก็มองก่อน เธอไม่โดนแดดนะ
อืม
โอเค นี่ วันนี้พวกเรามาขายของเก่าครับ ตาลเก็บของเก่า รายได้นี้จะให้ตาล เป็นไงของตาลพอตาลเป็นคนเก็บเอง นี่
ยังไม่หมดนะ
เศรษฐีนี่
แต่ว่ามาวันละรอบก็พอ
ไปเราจะพาไปชมโกดังของเก่ากันนะครับ ว้าว โอ้แมคโครสุดยอดมาก
ขโมยกระดาษพ่อมา
นี่
ขโมยกระดาษพ่อมา
โกดังของเก่า
อืม อ๋อ
ให้
ขโมยกระดาษพ่อมาขาย นี่ได้เยอะอยู่นะ
โหหกสิบกิโลอ่ะ
ขโมยกระดาษพ่อมาขายกับลูกชายพ่อลูกชายก็ขาย ขายหมด
นี่ แมคโคร เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าเราเก็บกระดาษมาจะขายได้
กี่บาทอ่ะ
เออโลละเท่าไหร่หรือยังไงนะครับ โอเค เราจะให้ทายว่าไอ้นี่มันจะได้กี่บาทนะครับทุกคนที่ตาลเก็บ ไประหว่าง พักดอกเขาพักเที่ยงนะฮะ เราก็จะเดินชมโกดังขายของเก่า <laughs> เออเทียบไป
เออเราต้องใส่อันเล็กเรา
สวัสดีครับพี่
เราไปใส่กระสอบใหญ่ๆเราก็ยกไม่ไหวอะสินี่นะ
ฮะ เออใช่
มันอยู่บ้านนะ
ต้องใส่กระสอบไป
แต่เล็กๆก่อน
ใช่เหรอ
เราไปใส่อันใหญ่ ถ้ามันเต็มนั่นเราจะยกไหวอะ
โหมอต้องมอเตอร์
ขายได้หมดเนาะ
เทียบ อ่ะน่าเขามาละ ฮะ อ๋อไม่ได้ผมมาได้ ชิวๆหลายเล่น
จับ จับอะไร จับ ห้าโลครึ่งห้าโล
ห้าโลครึ่งพี่
ห้าโลครึ่ง
ห้าโลครึ่งแล้วครับ
อ่าเดี๋ยว มีฮะเดี๋ยวอยู่ได้อยู่
สิบหกโล
แต่ได้ก็
ได้อยู่เหรอ
รวมว่า มันจะได้ไม่ต้องหลายก้อน
ไอ้กิโลนี้มันได้เยอะจริงเนาะ
กล่องยี่สิบสี่จับห้าโลครึ่ง
อันนี้สิบแปดโล
กล่องสิบแปด บวกอีกสิบ
สองยี่สิบสี่บวกสิบแปดได้เสิร์ฟครั้งแรกเหรอตายแล้วครู
โอเค ใช่ โอ้ยไม่มีใครดูหรอพี่ ผม
เกิด
ไม่มีใครติดตาม
เอาไป ล้านวิวทำไงล่ะเนี่ยพรุ่งนี้
โอ้ยล้านวิวเลยอะแสดงว่าพี่ปอมคนดัง
เออ ตังครับผมรับตังเลย
ครับ โอเคจ้า ทำค่ะ
สบายดีครับ
โอ้ยค่ะ
แสนสาหัส
เดี๋ยวเขาให้สักร้อยเดี๋ยวผมมาเก็บอีกเก้าหมื่นกับพี่นะ
ครับ
<laughs> นี่ขายหมดแล้วครับทุกคนนี่ อาชีพเสริมของตาลนั่นเอง อุ้ย ดูสิได้กี่โลเนี่ยตาล ยี่สิบสี่
อุ้ย ขวดหนักๆก็ได้ บาทกว่าก็ได้เยอะอยู่นะเพราะว่าขวดแก้วมันหนัก
อืม ใช่ ไปเดี๋ยวทุกคนจะเพิ่งออกนะเดี๋ยวจะทุกคนไป พบกับการขาย ว่ามันจะได้กี่บาท ฮะ ใช่ ไป นานๆทีพวกเราจะได้มาเก็บของเก่าขายรวบรวม จากที่บ้าน เดี๋ยวเราจะมาขึ้นเงินกัน
คราวนี้ต้องรอบสองต้องเป็นอันนี้แหละ ขวดเบียร์ ขวดพลาสติกเอ็มร้อยพอกระดาษเอามาขายได้ไม่ใช่วันนี้
เออ อ๋อ
มันหลังแต่มีขวดอยู่แต่วันนี้พอแล้วครั้ง้เดียว
โอ ป่ะเดี๋ยวไปขึ้นเงินกันดูซิว่าได้เงินกี่ รอรถ ซุปเปอร์คาร์ คันนี้ไม่ขายให้ใครนะฮะ มีคนมาถามซื้อสามหมื่นยังไม่ขาย เอ้ย สวัสดีครับ เอามีกระดาษกระดาษอย่างเดียว น้ำหวานไปนะ มีฮะเราก็ต้องตามซ่อมบางทีก็แบงค์ติด ฮะ นี่ตาน้ำ
แล้วพ่อขายของอยู่กับบ้านเหรอ
ใช่จ้ะ
ก็ดีสบายดีปลดเกษียณแล้วขายอยู่ของอยู่กับบ้านแก้เหงา
ครับ นะป๊อปไปติดตามช่องเชียร์ได้นะ
นะ
เชียร์ทำ YouTube อยู่ บอกพี่แจ้เหรอ
ใช่ต้องให้เน็ตคุยกับพี่แกพี่แกไม่อยู่พี่แกไปข้างนอก
นี่ทุกคน จับได้สองร้อยหกโอ้จับได้เยอะกว่าจริงอีกเหรอครับ
ฮะจับได้กี่บาทเอง
สองร้อยหก
ไม่ใช่รวมยอด
อ้าวเหรออ๋อ
รวมยอดแล้วสองร้อย
ตกจ้ะ ก็ว่าเหรอ ไอไออ๋อไอได้เก้าบาทโอ้ย อันนี้ได้ร้อยเก้าเจ็ดนี่ เป็นเท่าไหร่สองร้อยหกขอบคุณจ้ะ
อ่า
ครับไป นี่ อ่ะ ตาล นี่ อันนี้ให้ตาล ครั้งแรก ไป
แกได้เยอะ
ก็ เย่ ตาลมีรายได้ของตัวเองแล้ว โอ้ยฝน โอเค วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ กดไลค์กดแชร์ ให้คนอื่นได้ดู กด Subscribe เพื่อ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ส่งเป็นกำลังใจให้กับทุกคน โอเค วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน รายการ Abundance World อี พี ยี่สิบหก ไว้ เดี๋ยว